ผมถ่ายภาพมาฝากนะฮะหนุ่มแดงๆนี้นะครับ ไอ้หนุ่มน้อย ไอ้นี้ซื้อแพงบ่เถ้าแก่เนี่ย
รอดหมื่นกับหมื่นหน่อยๆครับ
โอ้ซื้อรอดหมื่นซื้อว่าซื้อได้หลัก
หมื่นเนี่ย
อืม
8,000
โอ้ตัวละ8,000ซื้อว่าซื้อได้ถูกปะ
ก็กลางๆเลยนะครับก็ไปขายรอดเหมือนกัน
ไปสุโขทัย กิโลจากนี้ไปสุโขทัย
460 โลครับ
โอ้แล้วมันพอมีคนอะไรอยู่นะต้องซื้อได้ถูกเนาะ
ก็ เอาครับ
โอ้ต้องมาอันนี้มาทุกนัดใช่ไหม
มาทุกนัดครับ
อ๋อมันได้ทีละสี่ห้าตัวแล้วแต่ใช่ไหม
อันนี้ได้ห้าตัวธรรมดาผมซื้อเจ็ดตัว
อืม
ไม่ค่อยจะมี
มาตลาดนี้ตลาดเดียวเหรอ
ผมไปเตานอมาจากเตานอ
อ๋อตอนนี้สุโขทัยนี่จะออกทางไหนทางชุมแพใช่ไหม
ครับ ของน้ำหนาว
อืม ครับครับอ๋อโอเคคราวหน้าเจอขอบคุณมากเถ้าแก่ขอบคุณมาก ครับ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 สวัสดีครับ นี่นะครับ ก็ซื้อตัวแล้ว ไม่ถึงหมื่นนะครับ สีแดงก็ซื้อไปขายต่อนะครับ ตลาดบ้าน นี่นะครับ บ้านเหล่านางงามขอนแก่นนะครับวันนาพามาฝากนะฮะ สุโขทัยก็400กว่าโลนะครับ ก็ยังไปได้นะครับครับเนาะครับขอบคุณมากครับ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 สวัสดีครับ